17 มกราคม 2569 นะครับ ตรงกับวันเสาร์แรม 14 ค่ำเดือนยี่ปีมะเสงนะครับงวดนี้จากการคำนวณดวงดาวเทพเซียนแล้วจึงตีมาเป็นตัวเลขจึงมีกลุ่มดาว 4 ดวงดังต่อไปนี้ครับตัวที่ 1 คือดาวอังคาร
เลข3ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
พฤหัสบดี
เลข5
ราหูครับ
เลข8ค่ะ
3658 เป็นกลุ่มดาวเทพเซียนตีดาวเทพเซียนเหล่านี้ให้มาเป็นองค์เทพเซียนต่อนะครับตีกลับว่าเราจะต้องไหว้องค์ไหนต้องคำนวณหาออกมาก่อนครับ
เลข 3ค่ะ
ไหว้อะไรดี
รัชกาลที่3ค่ะ
อะไรได้อีก เทพนักรบทั้งหมด
เทพ
วีรกษัตริย์ไทยก็นักรบเต็มเลยนะครับตั้งแต่พ่อขุนศรีนราธิปพ่อขุนงามเมืองพ่อขุนป่าเมืองพ่อขุนเรืองอังวะ จนมาถึง พระนเรศวรจนมาถึงพระเจ้าตากจนมาถึงราชการที่ 1จนถึงราชการปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดาวทุ่งนี้ส่งอิทธิพลหมดบางที่ก็อาจจะมีองค์พญาพิชัยดาบหักอย่างนี้บางที่อาจจะเป็นแม่ยาโมได้หมดเลยนะครับอย่าลืม ลำดับที่2